รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาชีพ
มืออาชีพ
เป็นประจำเช่นเคยนะครับผมกับผม
ค่ะ
khem.monthon ครับ
น้องมุกค่ะ
ทางททบ 5 ทุกวัน
ค่ะ อังคารค่ะ
เวลาประมาณบ่าย 3:30 นั่นเองนะก็พบกับเราได้ทุกๆ
บ่าย 3:30ใช่แล้วค่ะ
สัปดาห์เลย
อืม
ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูร้อน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น้องๆก็ปิดเทอมกันเรียบร้อยแล้วด้วย
อืมใช่แล้ว
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยช่วงฤดูร้อน
ค่ะ
หลายๆคนไปเที่ยวแต่ว่าต้องให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพด้วย
เออ
เพราะว่า
ใช่แล้วค่ะเรื่องอาหารการกินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ
อากาศร้อนทำให้อาหารการกินกับข้าว
ค่ะ
โดยเฉพาะกับข้าวที่มีกะทิเนี่ยจะเสียง่าย
ค่ะ ค่ะแล้วก็พวกน้ำแข็งด้วยก็ระวังนิดนึง
ครับ จะทำให้สุขภาพเรามีปัญหานะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็
กินร้อนช้อนกลาง
ล้างมือค่ะ
ใช่แล้วนะ อันนี้คือสำคัญจำง่ายๆ
ใช่แล้ว
เวลาไปร้านอาหารสังเกตง่ายครับแมลงวันถ้าร้านไหนมีแมลงวันพยายามหลีกเลี่ยง
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็อาหารที่ทำค้างคืนก็ควรหลีกเลี่ยง
อืม ใช่ อย่าดูแต่ว่ามันอร่อยต้องดูด้วยว่าแบบว่ามันสุกสะอาดหรือเปล่า ก็สุกๆดิบๆก็อย่าไปกินมัน
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
พี่เคยไปกินข้าวแกงร้านหนึ่ง
อืม
ไปกินตอนเย็น
ค่ะ
แต่ว่าไปเจอกับข้าวที่มันเสียแล้วโอ้เราแบบ
คงจะทำตั้งแต่เช้าอะไรแบบนี้
ใช่เขาน่าจะทำตั้งแต่เช้าแต่ทีนี้
ค่ะ
ยิ่งหน้าร้อนกับข้าวจะยิ่งเสียเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นดูแล
ใช่แล้ว แล้วยังมีแมลงวันมาอีกยิ่งแบบทำให้เกิดอะไรที่มันไม่ดีเร็วขึ้น
ครับ ใช่หน้าร้อน หน้าเที่ยวแต่ว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพฝากไว้ด้วยละกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจนี่เลยช่วงนี้
ค่ะ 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 ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาพบกับมุกนะคะ ในช่วงเก็บความรู้จากการจัดดอกไม้จากทางวัดสมานรัตนารามค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ มุกก็พาน้องชายของมุกมาด้วยค่ะ นี่เลยค่ะน้องปุณค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ไปพบกับอาจารย์กฤษณาผู้สอนเราจัดดอกไม้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนน้องมุกกับปุณทำอะไรคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนนักเรียนสอน ติดปากนักเรียนอยู่เรื่อย น้องมุกกับน้องปุณในการจัดดอกไม้
ค่ะ
วันขึ้นปีใหม่ของไทยหรือวันสงกรานต์นะคะ เพราะใกล้เต็มทีแล้วนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ดอกไม้อันนี้ได้จากวัดสมานรัตนารามเห็นไหมคะ สวยๆเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
เราเน้นการประหยัด ซื้อที่นี่เท่ากับเราทำบุญสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ซื้อที่อื่นเราไม่ได้ทำบุญนะ เราต้องซื้อที่วัดสมานใช่ค่ะ
ใช่ จ้ะ สอนกันมาแล้วพี่น้องสองคนนะ
ใช่ ค่ะ
เวลาเราจัดเนี่ยเราก็จะปักดอกใหญ่จำได้ไหม
นี่ปุณไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าจะได้หันนะคะ ค่ะ
ปุณมาตรงนี้นะ เราจะปักดอกใหญ่ก่อนนะคะ ปักดอกใหญ่เป็นระยะไปก่อนเป็น 4 ทิศแล้วก็เป็น8
ค่ะ อืม
ทิศก่อนง่ายๆ
อ๋อแล้วก็หาดอกใหญ่มาไว้ตรงกลางแล้วก็ปักสี
จ้า ค่ะแล้วก็จะปัก
แล้วดอกเล็กอะครับ
ดอกเล็กเดี๋ยวไว้แซมทีหลังนะคะการปักดอกไม้เนี่ยมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ถ้าเราปักดอกไม้ดอกใหญ่อย่างเดียวเลยเนี่ยงานจะดูหยาบถ้าดอกไม้เล็กอย่างเดียวเลยก็จะดูไม่มีจุดเด่นนะคะต้องมีทั้งเล็กและใหญ่คะกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปักดอกใหญ่
ครับ
จะได้ดู
เป็นหลักก่อนนะคะ
จะได้ดูสมดุลใช่ไหม
ค่ะค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
พี่น้องสองคนช่วยกันปักเลยค่ะ
ปักเลยใช่ไหมคะ
ค่ะดอกไม้แห้งเนี่ยดีอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช้เท่าไหร่ไม่มีการเหี่ยวและไม่มีการเน่าสลายไปอยู่ได้ทนทานเป็นการประหยัดนี่ประหยัดจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยค่ะสามารถนำไปใช้ได้ในทุกโอกาสเลยนะคะในงานมงคลก็ได้เช่นรดน้ำสังรดน้ำดำหัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ได้เลยนะคะตัวนี้นี่ สวยไหม
เนี่ยเราไป
ค่ะ
มากเลยครับ
ใช้รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เราก็ไปนำอันตรงนี้ไปขอพรคุณย่านะคะคุณแม่ก็ได้นะทั้งน้องปุณทั้งน้องมุกเลยนะคะและเก็บไว้ได้อีกทนทานนะคะเป็นดอกไม้ของวัดสมานรัตนารามนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช้ได้หลายปีเลยใช่ น้องมุกนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะร้านดอกไม้สวยๆจากทางวัดสมานรัตนารามค่ะซึ่งเอื้อเฟื้อดอกไม้ให้เรามาจัดทำกันค่ะซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะนำไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลของชุมชนค่ะ
และผมก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านอุตสาหกรรมแซมด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะน้องมุกต้องขอขอบพระคุณค่ะวัดสมานรัตนารามค่ะซึ่งเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราจัดถ่ายทำรายการกันค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะช่วงของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับสิ่งที่น่าสนใจในช่วงต่อไปนะคะและสำหรับวันนี้น้องมุกนะคะแล้วก็ปุณแล้วก็อาจารย์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080-587-1911 โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081-983-0400
พี่เข้มกำลังทำอะไรอยู่อะคะ
กำลังสนใจเรื่องของต้นไม้เพราะว่า
อ๋อ
หน้าร้อนเนี่ย
ค่ะ
ต้นไม้มักจะออกดอก
อืม
จะไม่เหมือนกับดอกไม้หน้าหนาวนะจะคนละแบบ
อ๋อมันจะอ๋อคนละพันกัน
ใช่และที่สำคัญคือช่วงเนี้ยถ้าเราไปเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
แนะนำไปเที่ยวทะเล
อ๋อ
เพราะว่าช่วงเนี้ยฟ้ากำลังเปิดหน้าร้อน
อืมค่ะ
ฝนก็แบบครึ้มๆยังไม่ถึงกับฝนตก
อ๋อยังไม่ถึงฝนตก
อากาศดีมากถ้าไปเที่ยวทะเลต้องไปหน้าร้อนเพราะว่าหน้าหนาวทะเลไม่สวย
ค่ะ ใช่มันหนาวด้วยเราก็ไม่อยากจะเล่นน้ำทะเลด้วยแหละ
อืม ใช่หน้าร้อนที่พอร้อนเสร็จปุ๊บเรากระโดดทะเลตุ้มเลยใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าช่วงหน้าร้อน
ค่ะ ลงเลยใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วหนีร้อนไปทะเลค่ะ
ที่สำคัญได้แต่งตัวเป็นเขาเรียกว่าชุดเที่ยวทะเล
sexy girl อะไรแบบนี้ one piece two piece
อืม ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจในแรงกันต่อดีกว่า
ค่ะ
ที่ทะเลไปที่ไหนเดี๋ยวใส่หมวก
ใส่หมวกสวยๆเก๋ๆแล้วก็สะพายห่วงยาง
ใส่ คุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังมาสืบสานหาตำนานของแมลงทอดที่อร่อยที่สุดในปัตตภีนี้เขาบอกว่าอยู่ที่นี่แต่ผมยังหาไม่เจอว่าร้านอยู่ตรงไหนมองซ้ายมองขวามองข้างหน้ามองข้างหลังแอะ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 เห็นแล้วเห็นแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้แม่ค้ากำลังเผยอยู่เราต้อง
อะไรจ๊ะ
ค่อยๆเข้าไปจู่โจม ระวังระวังเข้าไปเข้าไปเข้าไปสวัสดีครับ
สวัสดี
ทำไมเขาไม่ตกใจกับผมเลยอะอุตส่าห์แบบแอบมาเนี่ย คุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อตุ๊กตาจ้ะ
เจตาเนาะเจตาขายอะไรจ๊ะ
เจตาจ้ะ ขายแมลง
ขายแมลงทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมนี่คุณพี่ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ขายแมลงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยจริงไหม
ค่ะ ได้
ถึงตั้งชื่อร้านว่าสืบสานตำนานแมลงด้วย
อร่อยมาก
มีแมลงทุกชนิดมีอะไรบ้างเอ่ยแนะนำหน่อยเร็ว
มี
อันนี้คืออะไร
อันนี้แมงสะดิ้ง
แมงสดิ้งคืออะไรอ่ะ
จิ้งหรีดที่มีไข่อ่ะเขาเลี้ยง
จิ้งหรีดตัวเล็กๆตัวน้อยอ๋อแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะ
จ้ะ ใช่ใช่ อันนี้จิ้งหรีดท้องนาที่มัน
อ๋อจิ้งหรีดท้องนาทั่วๆไป
จ้ะ
ไอ้ยะอันนี้คืออะไรเอ่ยรถด่วน
ดักไฟ ร้อนไหม
นอนไหม
จ้ะ
ว้ายน้ำลายไหลอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ตั๊กแตนจ้ะ
ตั๊กแตนทอดไม่ใช่ตั๊กแตนชลดานะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนั้นจิ้งโก่งจ้ะจิ้งโก่ง
จะตัวใหญ่ กิ้งโกงเอ้ามันไม่เหมือนกับจิ้งหรีดเหรอพี่
ใช่ ไม่เหมือนจ้ะเพราะว่า
ตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่อันนี้มันมาจากทางเหนือ
ว้าว ทางเหนือและอันนี้ล่ะจ๊ะตัวเธอ
ใช่ อันนี้แมงอีนูน
แมงอีนูนอ๋อนี่เหรอสิ่งนี้เราที่เรียกว่าแมงอีนูนผมเคยได้ยินแต่ชื่อนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มันจะแซ่บแท้
อร่อยมาก
อร่อยมากอุ้ยอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวกินให้ดู
อันนี้
อันนี้แมงเหนียงจ้ะ
อะไรนะครับ
แมงเหนียงแมงเหนียงอยู่ในน้ำ
แมงเนียนอุ้ยเพิ่งเคยเห็นในน้ำ
ใช
อุ้ยแล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้นี่คือแมลงด้วยเหรอเนี่ย
่ ใช่มันเป็นเขียด
แมลงเขียด <laughs> อันนี้แถมใช่ไหม
เขียดแมลงเขียด มันต้องมีควบคู่
อ๋อต้องมีอ๋อเขามีแมลงหลายๆชนิดนะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบในการรับประทานแมลงทอดเนี่ยก็ต้องมาอุดหนุนที่นี่
<laughs> ใช่ ใช่
อยากชิมอะไรดี
ขายง่ายเอาสิ
ชอบรับประทานตั๊กแตนทอดมากอยากจะลองรับประทานดูว่าจะอร่อย สมคำล่ำลือหรือเปล่า หนึ่งตัวผ่านไป
อร่อยมาก
ตัวที่สองจะผ่านมาคุณผู้ชม
อร่อยไหม
มันต้องได้อย่างนี้
อร่อยไหม
perfect มาก แล้วค่าที่แหละพี่ขายอย่างนี้มีกำไรไหม
อ๋อแล้วแต่เราจะทำบุญเขาจะมีบาตรมาเดินอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วแต่ทำบุญไม่เสียค่าที่ที่นี่ไม่เสียไม่เสียแต่แบบ
ครับ อ๋อ แล้วก็ไม่เสีย ถ้าเราขายได้เยอะเราก็ทำบุญเยอะหน่อย
ได้ได้ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เอาละสืบสานตำนานแมลงกับเจดาที่
วัดสมาน
รัตนารามเฮ้
เฮ้
โอ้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  อุตส่าห์เต้นนะไม่เต้นตามเลย
เต้นไม่ได้หรอกอายเขา
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
Speed Master รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 081 319 3939
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดตั้งอยู่บนเนื้อที่ 1,961 ไร่ในปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยของเราก็มีการเจริญเติบโตทั้งในด้านของนักศึกษา เรามีนักศึกษาประมาณ 8,236 คน รวมนักศึกษาในทุกสาขาในทุกด้านในทุกภาคนะครับทั้งภาคปกติและภาคเสาร์อาทิตย์นะครับเรามีคณาจารย์เจ้าหน้าที่ประมาณ 412 คนนะครับรวมกันอันนี้รวมทั้ง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราด้วยวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ ในช่วงปีการศึกษานี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเนื่องจากว่าคณะผู้บริหารเป็นคณะบริหารชุดใหม่นะครับวิสัยทัศน์ของเราก็เลยบอกว่าภายในปี 2576 นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดอาจจะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้จะมุ่งสู่เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการเรียนการสอนเนี่ยเราจะมี2คณะนะครับได้แก่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์อันนี้เรารวมกันไว้ก่อนไม่ได้แยกคณะเหมือนมหาวิทยาลัยอื่นนะครับ อันที่2คณะพยาบาลสำหรับคณะพยาบาลเนี่ยเราเพิ่งเปิดในปีการศึกษานี้นะครับปี 2556 ตอนนี้ก็มีนักศึกษาอยู่ประมาณ 30 คนนะครับซึ่งเป็นไปตามกรอบของสภาพยาบาลนอกจากนั้นเรามี 4 วิทยาลัยนะครับวิทยาลัยที่ 1 ก็คือวิทยาลัยการศึกษาซึ่งดำเนินการเรียนการสอนเกี่ยวกับสาขาวิชาชีพครู วิทยาลัยที่ 2 คือวิทยาลัยการจัดการ วิทยาลัยที่ 3 คือวิทยาลัยนิติรัฐศาสตร์ อันนี้เราใช้นิติ กับรัฐศาสตร์มารวมกันนะครับเป็นวิทยาลัยนิติรัฐศาสตร์ ส่วนวิทยาลัยที่ 4 คือวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดของเรานะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเป็นพื้นที่ธรรมชาติซึ่งเราอนุรักษ์นะครับการเดินทางนะครับอาจจะไกลจากตัวเมืองบ้างแต่ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของพาหนะในการเดินทางนะครับมหาวิทยาลัยมีรถรับส่งในการเรียนนะครับจากตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดมาสู่มหาวิทยาลัยและเส้นทางอื่นก็มีรถโดยสารตลอดนะครับแต่ส่วนใหญ่นั้น นักศึกษาส่วนใหญ่จะพักอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยมีหอพักที่มากมายแล้วก็ทันสมัยนะครับมีในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเพียบพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ ผู้ที่ลงทุนด้านหอพักก็สร้างหอพักมีมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองให้สบายใจได้เมื่อส่งลูกหลานมาศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดของเราครับขอบคุณครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซื่อสัตย์ต่อลูกค้าราคายุติธรรม โทร 0815675663
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้น้องมุกรู้สึกหงุดหงิดไหม
ใช่ หงุดหงิดสิคะแบบอากาศร้อนเนี่ยคนแบบก็ร้อนอ่ะใช่
ทำให้เราใจร้อนไปด้วย
ใช่ใจร้อนหงุดหงิดง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับแต่ที่สำคัญคือในเมื่ออากาศร้อนแล้วเราอย่าร้อนใจตาม
ค่ะ
นะเราควรจะมาหาสิ่งอะไรเบาๆมาใส่สมองโดยเฉพาะการไปฟังธรรมฟังเทศน์
อืม ใช่ค่ะ
ทำบุญ
ใช่แล้วเราจะได้มีเหตุผลในการคุยกันอย่าเอาอารมณ์ร้อนๆที่มาพร้อมกับอากาศร้อนเนี่ยมาทำให้เราทะเลาะกันแตกแยกกันเนาะ
ครับ ต้องมีสติเสมอนะครับเวลาคิดเวลาทำอะไรต้องมีสติประคองเราให้ไปในทิศทางที่ดี
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เหมือนกับช่วงนี้ครับช่วงคติธรรมสอนใจที่พี่เข้มจะพาน้องมุกไปรับฟังคติดีๆนะครับที่เราได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยจากท่านพระครูปลัดสวัฒนพรหมจริยคุณเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองถ้าพร้อมแล้วไปรับสิ่งดีๆมาเตือนสติกันดีกว่าครับ
ฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะไปกันเลยค่ะ
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัด
ก็ขอเจริญพรสำหรับเรื่องของการ ปาณาติบาต นั้นจริงๆแล้วก็คือเป็นศีลเบื้องต้น ของความเป็นมนุษย์ที่ ความเป็นมนุษย์นั้นต้องมีศีลห้าโดยสมบูรณ์การที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ก็ต้องมีศีลข้อทั้ง5ข้อนี้เป็นเบื้องต้นในการรักษาแต่ในอดีตชาติ ที่ผ่านมาทีนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นที่สะเทือนใจว่ามีการค้าสุนัขแล้วก็เอาสุนัขไปทรมานไป ชำแหละขายต่างๆประเทศอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นที่น่า สลดใจแก่ผู้ที่รักสุนัขจริงๆแล้วในเรื่องของชีวิตใครนั้นใครก็รัก ก็คงไม่ได้ว่าเฉพาะสุนัขอย่างเดียวแต่สุนัขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวอย่างวัดนี้ก็มีสุนัขมากก็ อาตมาเองก็เคยอธิษฐานว่าอยากจะได้ยาดีๆมารักษาสุนัขให้หายจากการเป็นขี้เรื้อนสุดท้ายก็ได้ค้นพบจริงๆแล้วก็ทุกวันนี้ถ้าใครมาวัดสมานนี่ก็จะเห็นว่า สุนัขที่วัดสมานนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์มีความสุขอันนี้มาดูได้ฉะนั้นอาตมาเองนั้นก็ มีความรักในสัตว์เหล่านี้แล้วก็ให้ความเมตตาเกี่ยวเรื่องของสุนัขของแมวซึ่งเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุด ในจุดนี้เนี่ยบางครั้งเองเนี่ยก็ว่าสัตว์ทุกอย่างนั้นเกิดมาก็ย่อมรักษาแล้วก็หวงแหนชีวิตของตัวเองทีนี้สัตว์อย่างสุนัขเนี่ยมันอยู่กับมนุษย์ เราก็เลยให้ความเป็นพิเศษหน่อยว่าการที่เราจะเอาเนื้อไปกินเนี่ย สังคมเราก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยยอมรับก็ยังมีการต่อต้านอยู่บางท่านก็บอกว่าทำไมถึงไป ละหมูกับวัวยังไงทำไมถึงกินได้ ในจุดนั้นเนี่ยโดยในเรื่องของเป็นเรื่องของจิตใจคือสิ่งเหล่านั้น ในเดิมทีในอดีตนั้นก็เป็นอาหารหรือเป็นเนื้อที่เลี้ยงมนุษย์กันมาเป็นที่นิยมกันว่าอย่างนั้นเถอะก็เป็นความเคยชิน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงความถูกต้องก็จริงๆแล้วก็น่าจะสงสารในสัตว์เหล่านี้ทั้งนั้นแหละให้ความสำคัญเท่าเทียมกัน ฉะนั้น ที่มาเน้นมุ่งความสำคัญเกี่ยวเรื่องของสุนัขนี่ก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดมนุษย์ฉะนั้นการที่เรา มีความเห็นแววตาของสัตว์เนี่ยก็จะสามารถสื่อได้แม้ว่าตัวเราเองนั้นจะไม่สามารถที่จะร่วงรู้ในภาษาสัตว์ได้แต่ว่าอาศัยด้วยแววตามีความสัมผัสมีความเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะเกิดความรัก ว่าสิ่งเหล่านี้สัตว์เหล่านี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดมนุษย์สามารถที่จะช่วยคุ้มครองคุ้มภัยบอกเหตุ เวลาคนหรือขโมยเข้ามาลักทรัพย์อะไรได้แล้วก็เป็นเพื่อนของมนุษย์ที่ยามที่เราอยู่คนเดียวก็มีสัตว์เหล่านี้อยู่ก็ไม่ว้าเหวฉะนั้นในเรื่องของความเมตตาก็จะพูดโดยรวมว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะให้งดเว้นเกี่ยวเรื่องของการปาณาติบาตคือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเรื่องสัตว์ จะทำที่เป็นศีลเบื้องต้นของความเป็นมนุษย์อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าถ้าเราเองนั้นรู้จัก ในการที่จะรักษาชีวิต ของเราของเขาเนี่ย เราจะเห็นว่าเราเองก็รักชีวิตของเราแม้นมีดบาดเพียงเล็กน้อยเราก็รู้สึกเจ็บ เหลือเกินแล้วฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยสัตว์เองเนี่ยบางครั้งเขามีเกิดมาเนี่ยก็ด้วยภาวะของกรรมที่เขาทำมาในอดีต บางทีอาจจะเคยเป็นญาติของเรามาแต่ปางก่อนก็ว่าได้ เมื่อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเขามีภาวะในการปกป้องตัวเอง เขาก็ทำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละคือสู้กำลังมนุษย์ไม่ได้มนุษย์นั้นเป็นผู้มีปัญญาฉะนั้นเราจงอาศัยความเป็นผู้ที่ว่าเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังที่เหนือกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญามากกว่าสัตว์เหล่านั้นก็จง ได้คิดถึงคุณธรรมเรื่องของความเมตตาให้มากก็คืออย่าไปทำร้ายประหัตประหารหรือเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากอยู่ข้างถนนก็ควรที่จะช่วยเหลือได้แม้ว่าเป็นอาหารเพียงมื้อครึ่งมื้อเราก็ควรจะ ช่วยเหลือสัตว์เหล่านั้นโดยการซื้อแล้วก็ให้เขากินแม้ว่าจะเป็นเพียงมื้อเดียวก็ยังถือว่าเป็นคุณค่าเป็นการประทังชีวิตเขาเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปประกอบทำมาหากินอะไรได้นอกจากหาเศษอาหารอยู่ข้างทางเท่านั้น ฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นข้อคิดในส่วนหนึ่งเราบางคนเนี่ยปัจจุบันนี้อยากจะรวยแต่ไม่รู้จักการให้เราอยากมีอายุยืนยาวแต่ก็ไม่รู้จักการให้ชีวิตผู้อื่น เราเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเราตัดทอนชีวิตเขาเขาก็ตัดทอนชีวิตเราเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเราก็จงรู้จักการให้ชีวิตผู้อื่นบ้าง ฉะนั้นเราก็จะมีแต่ความ สุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวนานก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างที่ได้กล่าวมาขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่ากัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้เป็นหัวใจคำสอนของศาสนาอยู่แล้วก็คือให้ทำดีละเว้นความชั่วฉะนั้นบุคคลผู้ทำความดีก็ย่อมได้ดีบุคคลผู้ทำความชั่วก็ย่อมได้ชั่วเหมือนกับว่าเรานั้นได้ปลูกข้าวหรือปลูกเมล็ดพันธุ์พืชอย่างไรก็ย่อมได้ผลอย่างนั้นฉะนั้นจงละเว้นความชั่วทำแต่ความดีเราก็จะมีแต่ความสุขก็ขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
มาสรุปเรื่องหน้าร้อนกันดีกว่าน้องมุกว่าควรจะทำอะไรกันบ้างอย่างแรกคือ
ค่ะ อืม
ไปเที่ยว
ใช่แล้วไปเที่ยวก็
สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจสวยงาม
ใช่ ค่ะก็ควร
และอะไรอีก
รักษาระบบด้วยระบบนิเวศที่เราไปเที่ยวกันใช่ค่ะ
อ๋อใช่ไปเที่ยวเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องดูแลรักษาธรรมชาติด้วยไม่ทำลายธรรมชาติ
ดูแล อืมใช่ค่ะ ใช่มัน